สวัสดีค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าสำนวนแพะรับบาปมีที่มาจากอะไรทำไมต้องเป็นแพะรับบาป คือแบบแถวนั้นมีแพะเยอะหรือว่าอะไรยังไงนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาตอบคำถามข้อนี้กันเลยดีกว่าค่ะ บอกก่อนนะคะว่าสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่วิวคิดเอง แต่ว่าเป็นเนื้อหาที่อ้างอิงมาจากจดหมายข่าวราชบัณฑิตยสถานนะคะ ซึ่งเขาก็ยังไม่ฟันธงแน่นอนว่ามันจะใช่อันนี้เป๊ะๆแต่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่มาของสำนวนแพะรับบาป สำนวนแพะรับบาปซึ่งหมายถึงการที่คนที่ไม่ได้ทำผิดต้องมารับความผิดแทนคนอื่นเนี่ยนะคะ มาจากประเพณีของชาวอิสราเอลค่ะ คือชาวอิสราเอลเนี่ยนะคะจะมีวันวันหนึ่งที่เขาเชื่อว่าเป็นวันลบบาปค่ะ ทุกๆวันนั้นของปีเนี่ยชาวอิสราเอลก็จะจัดการกับบาปของตัวเองที่ทำมาตลอด โดยที่ปุโรหิตชาวอิสราเอลเนี่ยนะคะก็จะเริ่มด้วยการเอาวัวไปถวายแบบให้พระเจ้าอะไรเงี้ยเพื่อบอกว่าให้ลบล้างบาปของตัวเอง เสร็จแล้วหลังจากที่ถวายวัวไปก็จะนำแพะออกมา2ตัวค่ะ แพะเนี่ยไปที่ประตูนัดพบประตูหนึ่งไม่ได้เอาแพะไปตัวเดียวนะคะ เอาไป2ตัวด้วยกัน เสร็จแล้วก็ทำสลากขึ้นมา2แผ่น เอาสลากขึ้นมา2แผ่นเสร็จแล้วก็แผ่นนึงเนี่ยบอกเขียนไว้ประมาณว่าแพะตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้ถวายพระเจ้า ส่วนอีกตัวนึงจะเป็นแพะที่เอาไว้ไถ่บาปให้ทุกคน ทีนี้ก็จับฉลากว่าแบบสลากตัวไหนจะไปอยู่ที่แพะตัวไหนก็คือเหมือนกำหนดชะตาของแพะนั่นแหละ ตัวไหนที่จับได้เป็นแพะของพระเจ้านะคะ ก็จะถูกฆ่าทิ้งเพราะถือว่าเป็นแพะไถ่บาป ก็คือเอาตัวนี้แหละถวายแบบฆ่าทิ้งแล้วถวายพระเจ้าเพื่อไถ่บาปของพวกเราทุกคน ส่วนแพะอีกตัวนึงที่เหลืออยู่ค่ะ ก็คือแพะรับบาป เป็นแพะที่เขาเชื่อว่าจะเอาความบาปชั่วร้ายของทุกคนที่ทำมาตลอดปีเนี่ยใส่ลงไปในแพะตัวนี้ให้แพะตัวนี้ผิดแทนแล้วฉันก็บริสุทธิ์ละ เพราะฉะนั้นแพะตัวนี้ก็เลยเรียกว่าแพะรับบาปนั่นเอง ซึ่งแพะรับบาปเนี่ยนะคะ หลังจากที่รับบาปของทุกคนไปแล้วเขาก็จะปล่อยมันเข้าป่าไป แล้วก็ปล่อยให้มันหายสูญหายไปเลยเปรียบเสมือนว่าบาปนี้จะไม่กลับมาสู่ตัวเราอีกค่ะ แล้วนี่ก็คือที่มาของสำนวนแพะรับบาป นอกจากที่มาเนี้ยก็ยังมีความเชื่ออีกความเชื่อหนึ่งที่เขาบอกว่าสำนวนนี้อาจจะมีที่มาจากการที่แพะเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่เหมาะที่จะใช้บูชายัญที่สุดไม่ว่าจะเป็นแถวอินเดียหรือว่าแถวตะวันออกกลางทำนองนี้แหละ เพราะฉะนั้นแพะก็เลยเป็นสิ่งที่ต้องรับทุกสิ่งทุกอย่างไปตลอดเวลาค่ะ นี่ก็คือที่มาของสำนวนแพะรับบาปนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดใครมีความเห็นอะไรยังไง หรือว่าไปเจอข้อมูลที่แตกต่างมาก็สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยค่ะ ส่วนใครชื่นชอบอะไรยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูนะคะ ไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ค่ะ กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเล็กๆที่อยู่ด้านข้างเลยนะคะจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่ออกคลิปใหม่ค่ะ ที่สำคัญนะคะวิวทำสติกเกอร์ LINE ค่ะอย่าลืมอุดหนุนนะคะ จะดีใจมากๆเลยค่ะ อย่าลืมดูคลิปวิดีโอเก่าๆซึ่งขึ้นไว้ให้แถวนี้เต็มไปหมดเลยแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ